สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 21 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับทางด้านโอเล็กซ์ นิโคลาเยฟผู้ว่าการภูมิภาคไซบีเรีย ได้มีการรายงานเหตุไฟไหม้ท่อส่งก๊าซหลักของรัสเซียจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากไฟคลอกทันที 3 ราย จากข้อมูลเบื้องต้นมีคนทำงานอยู่ทั้งหมด 4 คนที่ไซต์งานโชคไม่ดีที่พวกเขา 3 คนเสียชีวิตทันทีที่มีก๊าซรั่วและติดไฟกระทันหันส่วนอีก1คนรอดชีวิตยังอยู่ในอาการช็อกนี่คือสิ่งที่ทางด้านโอเล็กซ์ นิโคลาเยฟให้ข้อมูลกับทางด้านผู้สื่อข่าว ภาพที่มีการเผยแพร่บนโลกสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นลูกบอลไฟลุกใหญ่ที่โหมกระหน่ำเหนืออาคารสองหลังในหมู่บ้านที่ปกคลุมไปด้วยหิมะโดยมีผู้อยู่อาศัยละแวกใกล้เคียงพยายามเข้าไปใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อช่วยกันดับไฟ เจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินได้ให้ข้อมูลว่าไฟไหม้ปะทุขึ้นใกล้หมู่บ้าน ยัมบักติโนห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกราว 600 กิโลเมตรและตอนนี้สามารถที่จะควบคุมเพลิงทั้งหมดเอาไว้ได้แล้ว คณะกรรมการสอบสวนของรัสเซียซึ่งมีหน้าที่จัดการกับอาชญากรรมร้ายแรงระบุว่าได้เปิดการสอบสวนเหตุดังกล่าวภายใต้สมมติฐานของการละเมิดข้อกำหนดด้านความปลอดภัยทางอุตสาหกรรม ขณะที่บริษัทก๊าซพรอมบริษัทพลังงานของรัสเซียซึ่งดำเนินการลำเลียงก๊าซผ่านท่อส่งดังกล่าวก็ได้ทำการส่งมอบก๊าซให้กับลูกค้าผ่านท่อส่งก๊าซคู่ขนานแทนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณภัยท้องที่เนี่ยระบุว่าก๊าซรั่วเกิดขึ้นระหว่างการซ่อมแซมท่อตามแผนการบำรุงรักษาโดยท่อส่งก๊าซดังกล่าวก็คือทางด้าน ยูเจนกอยพรอมารี หรือที่รู้จักกันในชื่อท่อส่งก๊าซบราเธอร์ฮูสซึ่งเป็นท่อที่เปิดใช้งานมาตั้งแต่เมื่อ 55 ปีที่แล้วเพื่อลำเลียงก๊าซจากรัสเซียผ่านเขตแดนยูเครนไปสู่ประเทศในทวีปยุโรป ปัจจุบัน รัฐบาลของรัสเซียได้ลดการส่งก๊าซไปยังยุโรปเพื่อตอบโต้มาตรการการคว่ำบาตรของบรรดาชาติตะวันตกที่กระทำต่อรัสเซียในประเด็นสงครามยูเครน นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับมีรายงานเรื่องของไฟไหม้ท่อส่งก๊าซสำคัญของรัสเซียซึ่งท่อส่งดังกล่าวนั้นเนี่ยครับมีการลำเลียงก๊าซจากรัสเซียผ่านยูเครนไปยังยุโรปแต่ว่าสาเหตุของการเกิดท่อก๊าซนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการเนี่ยครับโดยใช้สมมติฐานว่ามีการละเมิดเรื่องของด้านความปลอดภัยเพราะว่าช่วงที่มีการระเบิดนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีการซ่อมท่อดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าครบอายุการใช้งานหรือว่าเป็นไปตามแผนบำรุงรักษาจนท้ายที่สุดนั้นเกิดเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง3รายด้วยกันนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsเอาไว้ด้วยครับ